เสาร์นี้เดือดยิ่งขึ้นไปอีกในรอบรองชนะเลิศของวัยเด็ก
เขียนติดฝาห้องว่าต้องสู้ไหว ลูกต้องทำให้ได้
กลับมาเถิดเนื้อทอง พ่อแม่น้องเฝ้าเรียกหา
โอ้ยผีหลอกไป ไม่กลัวเหรอเฮ้ยเฮ้ยมือ ฮะ อะไรนะ
เสื้อมันหลุดเสื้อมันหลุด
อ๋อ เออค่อยชั่วหน่อยอ้าวเฮ้ย
หน้าหนาวปีนี้เธอบ่อยู่บ่ฮู้สิกอดไผ อากาศหนาวบ่ได้เฮ็ดให้คนตาย
ถึงเป็นแค่แรงงานของนายแต่หนูคือหัวใจ ของบ้าน
เด็กคนนี้ผมเห็นตั้งแต่เด็กๆนะผมต้องบอกก่อนเพราะอยู่ใกล้กันนครนายกปราจีนไม่ไกลกัน
ไปมาหาสู่
แล้วผมก็ไปมาหาสู่กันบ่อยนายกใหญ่เขาอยู่นู่นไงผมไปหานายกใหญ่ผมก็เจอน้องเขาตลอด
อ๋อ ทานบะหมี่ที่ร้านประจำ
เขาก็จะเลยไปทานข้างๆเรา
เกมในครั้งนี้ใครจะได้เป็น2คนสุดท้ายห้ามพลาดเลยนะครับกับไมค์ทองคำสามวัยครั้งที่3รอบรองชนะเลิศ